มีหัวใจเต้นผิดจังหวะซึ่งก็เราก็รู้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็ผมก็ไปตามกลับมา นี่ก็ในส่วนตัวคือไม่จำเป็นไม่คุย ครับน้องมา วันที่ทำกับแม่เนี่ยผมผมดุมากเพราะว่าน้องนี่เลี้ยงมานะครับอายุ
คือปกตินี่ใคร
วันวันที่ทำกับแม่คือวันที่ยี่สิบแปดนี้ใช่ไหมที่ว่าจะสั่งยาทำอะไรกับแม่
ไม่ใช่ ดุดุดุตั้งแต่
ที่เอาอุ้มแม่ไปพูดง่าย
สั่งยาพอรู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วก็ ดุแล้ว
ๆครับ
ผม อายุมากกว่าน้องหกปี
ครับ
ครับ
ผมดูแลน้องคนนี้มาในฐานะพี่ที่พึงให้การบริการน้อง ขับรถไปส่งโรงเรียนนาพารับกลับบ้าน พี่สาวก็เป็นคนดูแลแล้วก็มีพี่พี่พี่เลี้ยงที่แม่จ้างมาดูแลเราทั้งทั้งสองสามคน
คือสนิทกับกับคุณหมอมามามาตลอด
สนิทมาก แค่นี้
ตอนนั้นคุณคุณคุณหมอเองในช่วงเป็นเด็กในนิสัยเป็นยังไงฮะ
นั่ง สอน ดีคนดีครับเด็กดีมาก
เริ่มเริ่มเปลี่ยนแปลงที่คุณสุเทพได้สัมผัสเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหรือว่า
เปลี่ยนตั้งแต่แอบมายึดเงินของคุณ ของครอบครัวไปตั้งแต่ ปีสี่ห้า
อันนี้เป็นเงินคือมอ
เงิน
ในกลุ่มของของ
มันไม่ใช่มรดกนะเป็นเงินที่ค่าเช่า
ครับ
ได้มาจากบริษัทที่มาเช่าที่ดินที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้กับพี่เกษม
ครับ
มอบให้คุณแม่พี่เกษมแล้วก็ คุณหมอสุพัฒน์แล้วก็กับผมเอง
อืม
เราก็ ไม่เคยไปสนใจ
ครับ
เงินก็เข้าบัญชีไป มารู้ เมื่อ เมื่อปีห้าห้าสี่ห้าสามเนี่ย คือเขามาขอต่อสัญญา
ครับ
ครับ
มาต่อสัญญาก็ต้องมาเจ้าของที่ดิน เราก็ไปดูเอ๊ะเงินหายไปหมดเลย
อืม
ปิดบัญชีไปตั้งแต่ปีสี่ห้า
มากขนาดไหนฮะ
ก็เงินในบัญชีคุณแม่คงมีสามสี่ล้านอย่างน้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ ค่าเช่าเนี่ยมันเดือนละแสน แล้วก็ไปเปิดบัญชีใหม่ปิดบัญชีเลาหะวัฒนะ สี่สามศูนย์ไปเปิดบัญชีชื่อสี่คนคือคุณแม่ พี่เสม คุณหมอสุพัฒน์และเอาชื่อผมไว้สุดท้ายสุเทพ
อืม
แต่ว่าสามคนนะไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
แต่คุณหมอก็ทำหนังสือปลอมลายเซ็นแม่ไปให้โอมิกเปลี่ยนการโอนเงินค่าเช่าไปเข้าที่นี่ แปดปีเสร็จ
แปดปี
ครับแปดปีเสร็จ
ตอนนั้นก็เริ่ม
ที่ที่เรียกว่าขัดแย้งคือพูดง่ายไม่พอใจละ
กว่ากว่าเราจะรู้ ไม่ไม่รู้เรื่อง
ตอนจะไม่รู้เรื่องคือในนี้ว่า
ไม่รู้เรื่องไม่มีสิทธิ์ไม่พอใจหรอกเพราะว่าไม่รู้เรื่อง
ครับ ไม่รู้เรื่อง
ครับมารู้เมื่อปีห้าสี่เนี่ย
ห้าสี่ธันวาห้าสี่
ห้า
นี่เรื่องของการยักยอกเงินเรื่องความไม่พอใจของคุณแม่ยังมีประเด็นอื่นไหมฮะที่ว่าคุณสุเทพคิดว่า
เนี่ยนะฮะ
ไม่มีอะไร
มันเป็นปัญหาปมปัญหาที่อยากจะ
ยักยอกเงินนี่ก็ไม่ได้เป็นเป็นปัญหาเพราะว่าเราเราก็ไม่เดือดร้อนนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ดูแลคุณแม่มาถ้า ถ้าคุณแม่ต้องอาศัยเงินนี่เหมือนเดิมเนี่ยคุณแม่อดตายมา
ครับ
เป็นสิบปีแล้ว
ครับ
อืม
นั้นก็ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
ครับ
ปัญหาที่เอายาที่มากดดันทำให้คุณแม่ เปี้ยลงไปทันทีในวันปีใหม่
ครับ
ยี่สิบแปดธันวาเนี่ย แล้วอยู่กับผมก็คือให้เจตนาอะไรก็ เพราะปีใหม่จะหาหมอยังไง
อืม
ครับ
แล้วถ้าคุณแม่เป็นเป็นฟุบลงไปเนี่ยผมผมจะช่วยชีวิตแม่ยังไง
ครับ อืม อันนี้คือเป็นผมผมไม่พอใจมากที่สุดผมย้อนกลับมานิดนะครับคุณปรีชาที่หลายคนสงสัยมาก
ทำไม่ได้
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณหมอด้วยนะฮะคุณคุณสุเทพเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ได้มีการสัมภาษณ์สั้น
ครับ
ๆ ของคุณหมอเขาบอกว่าบ้านหลังหลังเนี้ยคุณหมอไม่ได้เข้ามาสามปีแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีคนอื่นเข้าไป หรือสร้างฉากอะไรขึ้นมา
ไม่ ไม่น่าจะไม่น่าจะจริงนะครับเพราะว่า
ครับ
เป็นบ้านที่ คุณแม่มอบให้คุณหมออยู่กับคุณวิลสา แล้วคุณวิลสาเอามารดา
ครับ
ของตนเองมาอยู่ด้วย
อืม
บ้านใหญ่พอสมควร
ครับ
นะครับ แล้วก็คุณหมอก็เข้าเข้าออกออกก็ภรรยาอยู่ที่นั่น
แต่ว่าคุณหมอเองก็บอกว่าสามปีเนี่ยไม่เคยเข้าไปที่บ้านร้างหลังนี้เลย
ก็เป็นสิทธิคุณหมอที่จะกล่าวอย่างนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นท่านใดที่โดนแบบนี้ก็คงจะพูดอย่างนั้น
แล้วปกติคุณสุเทพเข้าไปที่บ้านนี้หลังนี้บ้างไหมฮะ
ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวเลยครับ
ไม่เคยเข้าไปเลยใช่ไหมฮะ แล้วใครเป็นคนถือกุญแจบ้านหลังนี้ครับ คุณสุเทพ
มีที่คุณหมอมีที่วีรสาแล้วก็มีที่คุณแม่
สามดอก
สามชุด
สามชุดด้วยกัน อืมไม่มีใครดูแลเลยปล่อยลักษณะแบบนี้ทั้งหมด
ปล่อยอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่ไม่ดูแล
ครับ
คือที่บ้านเนี่ยพูดกันชัดเจนคือเราไม่ไม่ก้าวก่ายกัน คุณ คุณแม่ให้ผมดูแลบ้านที่เย็นอากาศก็ดูแล
อืม
ซ่อมบำรุงทำอะไร ส่วนคุณหมอ ได้บ้านที่วงสว่างก็ก็ไป ไปดูของตัวเอง นะฮะบ้านใหญ่โตสาม สามร้อยตารางวาโดยประมาณ
ครับ
อืม
ครับ
เคยได้ข้อมูลเกี่ยวกับว่ารถกระบะคันที่ไปพบเนี่ยมาก่อนหรือเปล่าฮะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอ
คือเข้าไปลักษณะเหมือนคาดเดาว่าเออน่าจะมีลักษณะแบบนี้เหมือนกับที่คุณวิมลสงสัย
ไม่ก็รู้รู้เหมือนกันว่าหมอเอารถอะไรเวลามามาจากต่างจังหวัดเนี่ย หมอมีรถหลายคันหมอจะเก็บรถไว้ที่นี่
อืม
ครับแล้วก็มันเป็นที่ สุดซอย ไม่มีใครก้าวไปก้าวล่วงหรอก ไม่ไม่คือที่ปลอดภัยลับ เงียบ ครับ แล้วก็บ้านรั้วรอบรั้วขอบรั้วรอบขอบชิด
ครับ พอคุณวิมลพอคุณวิมลไปเห็นไปเห็นรถปุ๊บร้องไห้
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ แค่ร้องไห้แล้วก็นี่ก็เปิด กุญแจเดียวก็เปิดเข้าไป
อืม
มันเป็นประตูกุญแจธรรมดา
อืม
คุณคุณคุณสุเทพเคยคิดไหมครับว่ากรณีของคุณวิมลที่คอยดูแลแม่เป็นอย่างดี อีกคนหนึ่งเป็นพี่ชาย ถ้าเราแจ้งเบาะแสไปแล้วเนี่ย คดีที่จะถูกดำเนินคดีเนี่ยมันมีโทษสูง เคยคิดชั่งน้ำหนักไหมว่าเราให้เบาะแสไปปุ๊บเนี่ยพี่ชายเราจะต้องโดนคดีละ
น้อง
น้องเด็กครับ
น้องน้องชาย
อ่าน้องชาย
น้องชาย
ครับ
เอ่อไม่ได้คิดอะไรครับไม่คิดเลยว่าจะมีรถของ ของผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
อืม
แล้วแล้วแล้วทำไมต้องพาไป
เพราะ สามัญสำนึกเนี่ยนะครับบริสุทธิ์ใจเนี่ยต้องเปิด ถ้าพี่ปกปิดนึงก็ มันมันก็ต้องสงสัยมากขึ้น
อืม
ใช่ไหมครับ มันไม่มีอะไรอ่ะแล้วก็ไม่คิด
อืม
นึกไม่ถึงว่า
ไม่คิดว่าน้องจะมีส่วน
น้องจะจะชะล่าใจขนาด ทำอะไรแบบนี้แล้วเอารถไปเก็บไว้ในบ้านแม่
นี่คือข้อสงสัยฮะคุณปรีชาเพราะว่าหลายคนสงสัยบอกว่าเอ๊ะถ้าก่อเหตุขึ้นมาก็ไม่น่าจะเอาหลักฐาน
ไม่น่าจะหลักฐานไปทิ้งไว้ในบ้านตัวเอง
ไปไว้ในบ้านตัวเอง
อืมเพราะสาสามัญชนคงไม่ทำ
อ่า
แต่ทำไมคุณหมอทำก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ถ้าเกิดคุณหมอทำถ้าหากเป็นพี่ชายเลี้ยงดูมา สันนิษฐานว่ามาจากอะไรครับ
ไม่รู้ ไม่เข้าใจคุณหมอเพราะว่าปกติแกก็สุภาพเรียบร้อยดี นะครับ นึกไม่ถึงว่าจะถอดล้อออกหมด
อืม
เอาเอาหินรองรถไว้แล้วก็
ครับ
แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออก
ครับ
จอดรถไว้อย่างนั้น แล้วก็ ตนเองก็ยังพักอยู่ที่บ้านนั้น
เดี๋ยวรถกระบะคันนี้มีความสำคัญคือว่า สอง คนที่เสียชีวิตไป
ครับ
ขับรถอยู่ใช่ไหมฮะ แล้วทางคุณวิมลก็สงสัยว่ารถ รถคันนี้มาจอดอยู่ที่นี่ได้ยังไงพอเห็นปุ๊บก็ร้องไห้ ทางทางคุณสุเทพกับทางคุณสว่างหรือคนที่ไปนั้นก็ เชื่อว่าเป็นคุณหมอลงมือเลย
ไม่มีไม่มีคุณสว่าง
ไม่มีคุณสว่างแต่มีคุณวิมลอยู่
มีคุณวิมลกับเพื่อนหรือพี่แกสองคน
ครับ
ผู้หญิงสามคนไปดูก่อนแล้วก็ถ่าย ถ่ายรูปไป
ครับ
พอเจอรถปุ๊บเนี่ยคิดว่าน้องชายน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือพัวพันไหมในช่วงแรกที่ที่พาเข้าไปแล้ว
มีความคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะที่ น้องเขาเล่ามามันน่าจะน่าจะมีมูล
อืม มีอะไรให้เชื่อขนาดนั้น
แต่ก็ไม่ได้ยุ่งอะไร ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรก็
อืม
พาไปดูแล้วเจอรถแล้วก็แล้วกัน
ครับ
ก็เราก็กลับมา
โทรไปบอกน้องชายไหมว่าเนี่ยรถของคนที่เสียชีวิตมาอยู่บ้านคุณได้ไง
ไม่โทร
ไม่คุยเลย
ไม่คุย
เขาติดต่อเราไหม
ไม่ติดต่อ
ไม่ติดต่อ
เพราะเราไม่ติดต่อกันนานตั้งแต่ ทำร้ายแม่ตั้งแต่ไปร้องศาล ให้แม่เป็นผู้ไร้ความสามารถ
อืม
รู้จักผู้ไร้ความสามารถใช่ไหมครับ
คือไม่สามารถดำเนินการอะไรได้
ไม่ใช่ คนที่มีจิต
ป่วยทางจิต อย่างนั้นเหรอฮะ
จิตจิต คนที่คนที่ คนที่บ้าๆบอๆนะ
อืม คือเขาไปร้อง
ถึงเป็นไร้ความสามารถ คนที่ต้องต้องแบบ พูดไม่รู้เรื่องเลยเป็นบ้า
อืม
ครับ
ฮะเป็นไร้ความสามารถ
ที่จริงแล้วทำเพื่ออะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยากได้สมบัติ
ก็มีเยอะตัวเองก็รวยไม่ใช่ไม่รวยแจ้งกับศาลว่ามีตั้งหกร้อยล้านอะไร สมบัติของตัวเอง
เขาโกรธแค้นอะไรคุณแม่ฮะ
อาจจะเข้าใจผิดว่าแม่ไม่รัก ซึ่งผิดมากเลยแม่รักที่สุดในโลก
เคยแสดงอาการไหมว่าเออเนี่ยไม่พอใจแล้วแม่ ไม่รักเขา
เคยมีอาการตอนที่เขาพาเพื่อนเขาจะมาซื้อบ้าน
อืม
แล้วก็ขอให้แม่ขาย
อืม
แม่บอกว่าให้รอพี่ตุ้มกลับมาก่อน
อืม
ปรึกษากันก่อน ซึ่งปกติแม่ก็จะทำอย่างนี้แล้วเพราะว่า ในบ้านคนที่รับใช้ใกล้ชิดแม่ก็มีแต่ ผมคนเดียว
ครับ
ผมไปนอกไปประชุม ของบริษัทก็กว่าจะกลับมาก็ สองสองอาทิตย์
อืม
กลับมาแล้วผมก็ดูแล้วว่ามัน มันไม่เหมาะสม เราเพิ่งผมเพิ่งซ่อมไปห้าล้าน
อืม
บ้านซื้อมาสองล้าน
ครับ
หมอจะขายไปเจ็ดล้านห้า
อืม
ผมบอกว่า ค่าซ่อมอย่างเดียวมันก็ห้าล้าน
อืม
แล้ว เราจะขายบ้านเจ็ดล้าน เพราะว่ามันมันจะ มันจะไม่ไม่ไม่ถูกต้องนะ
อืมอืม
ผมก็บอกคุณแม่เนี่ยด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้ว่าคุณแม่ก็ปฏิเสธไม่ขาย
ครับ
ไม่ขายก็โกรธ
อืม
เพื่อนสนิทกันมาก เป็นอดีตอธิบดีกรมที่ดิน ของคุณหมอสุพัฒน์เป็นคนไข้คุณหมอสุพัฒน์
อืม
ครับ อันนั้นก็ก็เป็นชนวนหนึ่งแต่ว่าก็เราก็เดาเอาเอง
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร
อืม
มาที่แสลงใจมากคือไล่คุณแม่ออกจากโรงพยาบาล
อืม
ตำรวจหลังจากผ่าตัดกระดูกหัก
อืม
ครับ
ครับมีอีกแง่มุมอีกหลายประเด็นนะฮะที่ทางเราจะคุยกับทางคุณสุเทพพี่ชายของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์นะครับเราหวัฒนะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อครับ